สวัสดีจ้า วันนี้มาให้ดูบอนนอกตู้อีกรอบนะคะ คลิปก่อนหน้าคือกล้องมันเอียงไปหน่อยนะคะ อันนี้ค่ะ บอนนอกตู้ที่สวนนะคะ คือจะแบบว่าจะวางไว้ คือจะใส่น้ำไว้นิดนึงนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็เอาบอนใส่ไปเลยค่ะ เอาบอนวางไปเลย แล้วก็นี่ ใส่ปลาลงไปค่ะ ให้กินลูกน้ำ นี่นะคะ นั่นนะคะ เห็นไหมคะ นี่มีปลาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีปลาด้วยนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะของทางสวนจะเป็นแบบนี้เนาะ คือไม่ต้องเป็นห่วงว่าวันนี้ไม่ได้รดน้ำหรือว่าอย่างนี้นะคะ คืออย่างนี้เลย อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือทางสวนจะปลูกแบบนี้นะคะ นี่ นพเก้านะคะ นี่ ปินรัดจ้า นี่นะคะ ทางสวนจะปลูกแบบนี้นะ นี่ค่ะ เนี่ยปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ เนี่ยจะไว้แบบนี้ค่ะ จะเอาน้ำใส่ไว้นิดนึงแต่อันนี้คือ ที่เยอะเนื่องจากฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะ นพเก้า สวยงามนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ นอกตู้ที่สวนจะเป็นแบบนี้นะ ไว้แบบนี้เลยง่ายๆค่ะ ง่ายๆเลย อันนี้มันมันมาเองนะคะนี่ อันนี้มันมาเองนะคะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลย อืม นี่แค่นี้นะจ๊ะ